กับสบายดีพี่น้อง สบายดีเอฟซี ที่ฮักแพงเมิดสู่ผู้สู่คนเด้อ สู่หม่องสู่บ่อน พบพ้อกับช่องบ่าวพรบ้านนาคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้เฮาไปใส่บาตรกันพี่น้องเอ้ย ไปใส่บาตรบุญสูตรหลักบ้านพี่น้อง กำลังสิเตรียมตัวไปพี่น้อง ลูกชายพี่น้องเอ้ย สังเกตเด้อพี่น้อง กินนมอยู่พี่น้อง สบายดีลูก คุณย่าเนาะ กินนมอยู่พี่น้องเอ้ย ลูกชาย ไปพี่น้อง ไปใส่บาตรมื้อนี้พี่น้องเอ้ย โอ้ ลูกชาย โอ้ ลูกชายพี่น้อง สิไปใส่บาตรคือกันลูกชายกัน เปิดตู้เย็นอิหยังเด้ อิหยังก็บ่มีนะตู้เย็นนะ อ่ะ ตำซะ ใส่มาลองกองแกงในหัวใจอ้าย
ไอ้จ้าจ้า
แกงในหัวใจอ้าย
ไม่ใส่เกิบ
ใจอ้าย
มาใส่เกิบ นั่งลงใส่เกิบมา
โอ้ ลูกชายพี่น้อง ไปตื่นแต่เช้าๆ บ่อยากไปใส่บาตรนำพ่อนำแม่ บุญก็เพื่อสิได้นำบุญบ้านใหม่พี่น้อง เห็นแต่บุญสูตรบ้านพี่น้องเอ้ย
สูตรหลักบ้าน
สูตรหลักบ้านซื่อๆ บุญในวัดบ่มีพี่น้อง บ่มียาพ่อ บ่มียาพ่อ อันนี้ก็บุญสูตรหลักบ้าน ม่วนเพิ่นมาพี่น้อง
เขาบ่ได้ไปดอกเมื่อคืนนะ ไปยังเขียด
เออ คืนไปหายังเขียดพี่น้องเอ้ย เขาเล่นกันสนั่นหวั่นไหวอยู่ เขาไปยังเขียดเมื่อคืน เขียดบักหลายนี่
สบายดีพี่น้อง
ปลายปลาย โอ้ ลูกชายกัน
นั่งยางแก้ขี้ดังนะมาใส่บาตร
นั่ง คนหลาย คนตื่นเต้น
บ่ฮู้ว่าเสี่ยวมา คันฮู้ว่าเสี่ยวมาเมื่อวานนี่ก็ไปหาเลย โอ้ย เสี่ยวก็มาบ่ได้ไปหา บ่ได้มาเล่นเนาะ
<coughs> คนบ่หลายปานใดเนาะ แล้วเขาบ่นั่นมาบ่ มีเท่านี้แล้ว เสื้อก็เส้นสั้นๆ ใช่ เสื้อแขนสั้น
โอ้ย มันแดดออกแล้วเฮ้ย เจ้าแน่มึงเนี่ยตะเวนมาแซงแม่ตาเขาแล้ว
ฮ้อนพอดีเนาะ
อยู่ในบ้านแล้วก็หอบสาดเตยชี้แล้วมาแล้ว
มันใส่บาตรบุญละ สูตรหลักบ้านพี่น้องเอ้ย มีแต่บุญหลักบ้านเลยพี่น้อง บ้านเฮานะ บ่มีบุญอยู่วัดซ้ำ บ่มีหยังพอเนาะ ไปม่นต์บ้านอื่นมา คือสิมีเท่านี้แหละคนเนาะ
เท่านี้แหละ เดี๋ยวเพิ่นก็มาอีก
ตุญาดูลูก ตุญา ตุญา
ดูแพง
ซกซก
ตุจ้าลูก ตุจ้า ตุจ้า
มันอยากกินนี่ติเนาะ
อ๋อ ตุญา
ตุญา ตุญา
กินขนมตัวนี้นะมันหวานซะเหลือเกินได้ กินของป้าปุ้ย
เปลี่ยนกัน
เปลี่ยนกัน นี่ เปลี่ยน เปลี่ยน เอาตัวนี้ให้ป้าปุ้ยใช่ปะ
เก็บไปตรง
อยากเอา
ร้านนี่ก็ได้
โอ้ กินขนมแล้วพี่น้อง ว่าเท่าใด
เก้าองค์ เก้า เฮาใส่หม่องเดียวก็พอ
เก้าองค์
เก้าองค์
9 บาท พออยู่ พอ
พอกันหา
เด้อ ไปซื้อมาอีก
หาเองอันนี้
ซื้อบ่ได้ดอก
นี่นะ เธอมาสแกนนี่ เด้อ เบิ่งเขามีจะอันนม 10
10 ผู้บาทนี่ แฮง 10 องค์อีก แล้วก็ยังมีแต่ห้าหนึ่ง <laughs> 10 องค์พี่น้อง เอาซื้อมาแต่ห้าอัน
เชะ
ทุจ้า ทุ เนี่ย ทุญา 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 ทุญา
เพิ่นว่า เพิ่นเอิ้นอิหยังนี่ สูตรอิหยังนี่ สูตรมนต์
แนวเป็น สูตรเนี่ยก็สูตร
เพิ่นยังสูตรพี่น้อง กำลัง
เราสูตรบุญละบาทให้ว่า
สูตรบุญเนาะ
สูตรมนต์
เอาว่าบ่เป็นเนาะพี่น้อง
มันจะลงคาถา
กำลังสวดแล้วเนาะ
เป็นยังไง
ผู้เว้าเป็น
สวัสดีพี่น้อง มาใส่ เอามาใส่บาตรบุญสูตรหลักบ้าน คนก็หลายขนาดนี้
คนหลาย ลูกชายน่ะนั่งกินแล้วพี่น้อง ถ้าได้ใส่บาตรถ้ากินแล้ว นี่ขนมในมือนี่ เป็นว่าถ้าได้แหงกิน โพดโพ สาธุ
คือนั่งเบิ่งกันเลย
แม่เลย เบิ่งแม่เพิ่นเลย
บ่เคยเห็น
เป็นเบิ่งแม่เพิ่น นางงามงามหลายคน
นางงามบ่ได้เลือกใส่เนาะ
นั่งตากแดดพี่น้องสังเกตพี่น้องนี่ แสงตะเวนเฮา เพราะว่ามันบ่มีเดิน บ่ ศาลานี่น้อยหนึ่งพี่น้องนี่ แล้วก็มีเต็นท์อันเดียว บัดนั้นพอนำโชคให้ว่านุ่งเสื้อแขนสั้นให้ลูก บัดมา มานั่งตากแดด คันนุ่งเสื้อแขนยาวมันสิบ่ให้ว่าซั่นเด้อ เพิ่นให้ใส่บาตรแล้วพี่น้อง บาตรก็อยู่พุ่นแหละ อยู่ไกลแล้ว อ๋อ ทุกอย่าง เอาใส่น้ำไว้เฮ้ย มันสิปิวไป เอาโลด ทงใดก็คือกันนั่นแหล้ว อันใดบ่พอก็ใส่แต่ปั้นข้าวเอา คำข้าวนี่จะใส่คำใหญ่เลยเด้อ ไปฮอดจังไค
มันสิเหี่ยก่อน
ตัวนี้ เอาตัวนี้ไปก็ได้จ้ะเฮ้ย ขนมนะบาทละหน่วย บาทละหน่วย ไปนะ
ใส่เป็นเนี่ยอันทงอย่างนี่
เอา เทออกโลดแล้วสะ
เราจับได้ดอกไม้จะได้
บ่มีดอกไม้บ่เอาก็ยาก
โอ้ย
ดอกไม้บูชาก็บ่มีดอกพี่น้องเอ้ย จัดดีๆ เนี่ย ตั้งขึ้นเนี่ย โอ้ เพิ่นกำลังไปใส่บาตรพี่น้อง
เงิน เงิน เงิน
เงินก็อยู่หั่นแหนน
ใส่
อยู่นั่นแล้ว
เดี๋ยว
โอ้ย โพดโพ คนบ่เคยใส่บาตรเป็นจังซี่เนาะพี่น้องเนาะ ไม่รู้เรื่อง ใส่บาตรกะซีกะไก่แน่จักหน่อย
ครบอยู่บ่ตุน
จักครบบ่ครบก็ย่าได้สำเร็จก็เอา คันใส่เบิดน้อยพูดน้อยๆบ่ได้กินให้ไปแห้งสิได้บุญกว่าเก่าด่ะ
เอาให้ลูกน้ำ
เอาตัวบ่หวานไว้ให้บังคับนะ
เหลือแต่บ่หวาน
ของเจ้าดันเปลี่ยนเอา อยู่ไกลแน่จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ เฮาบ่ได้ ให้ผู้ชายใส่ก่อน ผู้หญิงใส่น้ำลัง เสี่ยวน่ะขึ้นมาอยู่เมื่อคืนนี่นะ
จะมาที่ขึ้นมาเจ้ย ถ้ากันใส่ชุดจิกๆ ข้างแน่แบบนั้น
เฮาน่ะพอเสี่ยว พอเสี่ยวตัวนั้นบ่ไปดอก ฝนตกทางเปื้อนเป็นหยังเขียด
เด้อ
โอ้ย ไปเบิ่งเอาแล้วนะ หน่อยหรือหลายกะ บ่ทันกินพอโตเสี่ยว
10 แต่ว่า 10 10 บาทบ่ 10 องค์ 10 บาท 10 อัน 10 คน
ยังบ่เห็นดอกพี่น้องเอ้ย บ่าวพรเพิ่นกะจักคนใด อยู่ไสกะย่าเนาะ คะแนนบ่ได้ไปใส่
เห็นแล้วพุ่น
ป้าก็มานำ นั่งเฮียงกันนี่พี่น้อง
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าพี่น้อง เสี่ยวเอาเบิ่งเสี่ยวเบิ่งนั่งเสี่ยวนี่นะ
ป้าบุญ เสี่ยวน้อยเห็นกล้องก็อยากไห้นาน เสี่ยวสาวการ์ตูนพี่น้อง เพิ่นอยู่เมืองสะหวันนะเขต เพิ่นลงมาใส่บาตร เอาออกในน้ำมือนะเสี่ยว เสี่ยวกับพ่อเสี่ยว
ทานทำไมน้ำแม่บ่
ครับ
ป้าบุญ เอาคาถาขอขนมนี่เด้อ จังมื้อนี่เด้อ นี่กินดูลีร้อน
โทษดอกเนาะเจ้า
ขนมใส่บาตรหลายก็ได้ ถาขอขนมจังมื้อ
เจ้าก็บวชติ ก็อยากกินขนม
ไปบวชแล้วสิพาเมืออยู่ สิพาเมือไปบวชอยู่นี่ ไข่พระเจ้ายักเทื่อนี่
มีแต่ไข่
กินใจนะมันไวๆ เอาตัวบ่มีใจนั่นให้
กินแต่ข้าวอย่างเดียว
ป้าก็แพง ก็อันใดขนมหวานๆ นี่ยัดใส่
อันนี้อยากให้กินเนาะ
บัดอันมันคอเป็นนั่นจะทอดง่ายมันแล้วบัด
เดี๋ยวนี้ก็บ่ได้แน่
บ่ ปัญญาจักหน่อยนะ มึงคือคอดีแท้
ตีแล้วแหละ
ตอน
หาปลาบุญลูก
บัดแต่ยังน้อยน่ะยังอยากยัดใส่
ยังโศก เหลื่อมตาบ่ บ่โศก เหลื่อมตาบ่
เหลื่อมตา คันเหลื่อมตาก็เอานี่ใส่หัวไว้นี่
ตอนมาบัดหนาวๆ ครึ้มๆ บัดแสงตะเวน แล้วก็ใส่เด้อ โอ้ ลูกชายพี่น้อง คือดื้อแท้
กองบุญจักกอง
บ่ย่านไผอีก
ของแม่ยงเราเอาลงมาแล้ว ของแม่ยงแล้ว
มาแล้วก็จะมาต่อ บ่มีบ่
แล้วมันมีกองบุญสองกอง
มีสองกองนี่ ของไผได้ผู้หนึ่ง
เอาก็ของเป็นเจ๊แมวอันเด้ แล้วเฮ็ดให้พญาทิตย์นี่
อ๋อ
พญาทิตย์นี่
ສຽງມັນກໍຊິສະທ້ອນເດ້ພີ່ນ້ອງ ມັນແດດແຮງ ບໍ່ຄ່ອຍຢາກເຫັນປານໃດ ເປັນມົວໆ ແລ້ວບໍ່ຮູ້. ຄົນກໍໃສ່ບາດ ເພິ່ນໃສ່ບາດຮຽບຮ້ອຍແລ້ວພີ່ນ້ອງ ລູກຊາຍ.
ໄປຍ່າງກິນນົມນຳປ້າແດງ.
ໄປ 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 ຍ່າງ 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 ຍ່າງ.
ປ້າແດງບໍ່ເຫັນປ້າໄດ້ລະ.
ນັ້ນປ້ານະ
ໄປຫາປ້າໄປ.
ໄປຍ່າງຫາປ້າ.
ເອົານົມໄປ ເອົານົມ.
ຫາປ້າແດງກິນນົມ ໄປໄວ້ລູກໄວ້.
ກິນນົມນຳປ້າໄປ.
ໃສ
ເສື້ອນະມຸງປັນໂຄນ.
ບອກວ່າກິນຂະໜົມນັ້ນແຫຼະໂລດປ້າ.
ກິນນົມ ກິນນົມ.